สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rule of TAN's Channel ครับ วันนี้ผมจะมาพรีวิว iPhone 13 mini เครื่องนี้ครับ ก็ iPhone 13 mini ในมือผมนะครับ ปีที่แล้วผมก็รีวิว Series mini เป็น 12 mini เนาะก็เป็น Product Red นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Product Red เหมือนเดิม แต่ว่าสีมันดูต่างไปจากเดิมนิดหน่อยนะ แต่เอาช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปพรีวิวนะครับ ไม่ใช่คลิปรีวิว ก็คือผมได้เครื่องเจ้า iPhone 13 mini เนี่ยมาเป็นเวลาประมาณ 1 วันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้ใช้อะไรบ้างคร่าวๆแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันว่าประสบการณ์ที่ใช้มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ยังไม่ถึงกับลึกถึงขั้นรีวิวเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้มีรายละเอียดเยอะ ไม่ได้มีรายละเอียดครบนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ผมอยากพูดถึงใน ช่วงวันแรกที่ใช้ประสบการณ์การใช้งานแล้วก็เรื่องความประทับใจนะครับในตอนที่เราใช้ตอนแรกๆนั่นแหละ ก็ขอตัวก่อนนะครับ ผมเป็นคนมือเล็กมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมชอบ form factor ของ Series Mini ใน iPhone มากๆ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่อยากให้ 13 mini เป็นรุ่นสุดท้ายที่ Apple ทำ mini นะครับ เพราะว่าก็อยากจะอุดหนุน Apple ต่อในอนาคตถ้าเป็น Series Mini แต่ว่าสิ่งที่ผมมีปัญหากับ iPhone 12 mini ตัวที่ผมใช้มาเกือบ 1 ปีตลอดที่ผ่านมาเนี่ยคือเรื่องแบตเตอรี่ครับ คือแบตเตอรี่เนี่ยมันอยู่วันหนึ่งได้ แต่ว่าวันที่คุณจะใช้วันหนึ่งอย่างนั้นอะต้องเป็นวันที่ light use จริงๆ แบบ cellular นี่คือแบบต้องแตะน้อยมากๆอะแล้วก็แบบต้องใช้งานสบายๆแบบไม่สามารถใช้อะไรได้เยอะเลยนะครับ ถึงจะอยู่ได้วันหนึ่งโดยที่ไม่ต้องพก power bank เนาะนอกจากนั้นเนี่ยต้องพก power bank ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่คือแบบสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับ 12 มินิปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีโทรศัพท์ที่สามารถพกพาได้ดี แต่ว่าสุดท้ายเราต้องพก power bank เพิ่มเนี่ยมันก็คือ mobility มันไม่ได้ถูกไหม ทีนี้เนี่ยผมลอง 13 มินินะครับ ความคาดหวังของผมกับ iPhone 13 mini เนี่ยคือแบตเตอรี่ที่มันดีขึ้น แล้วก็ผมคาดหวังให้อย่างน้อยมันได้เทียบเคียงประมาณ iPhone 12 ธรรมดาของตัวปีที่แล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้จะทำได้ไหมนะ แต่ว่าเท่าที่ลองมาเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนเยอะมากๆ โอเค เรามาเริ่มพรีวิวกันที่พวกวัสดุตัวเครื่องงานประกอบ แล้วก็feeling การจับถือกันดีกว่านะครับ วัสดุของตัวเครื่องเนี่ย Apple ใช้วัสดุเหมือนเดิมครับ ด้านหลังเป็นกระจก ด้านหน้าก็เป็นกระจกที่เคลือบ Ceramic Shield แล้วก็ตัวเฟรมเครื่องเป็นอลูมิเนียม เหมือนปีที่แล้วเป๊ะๆ ทรงดีไซน์อะไรพวกนี้เหมือนปีที่แล้วเป๊ะๆนะครับ สิ่งที่ต่างกันมี 2 อย่างที่เห็นได้ชัดเจนคือ 1. กล้องที่มันวางทะแยง 2 คือหน้าจอที่ติ่งมันเล็กลงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต่างกันคร่าวๆ ส่วนกล้องที่วางทะแยงเนี่ยมีความนูนเพิ่มขึ้นจากตัวที่แล้ว งานประกอบก็อยู่ในเกณฑ์เดิมเนาะ รู้สึกเบาดีเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้จะหนักขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าก็ยังรู้สึกเบาเราพกพาแล้วก็ถือง่ายอยู่ แล้วก็ตั้งแต่ผมแกะกล่องมาเนี่ย สิ่งแรกที่ผมแกะกล่องแล้วผมถือเจ้า 13 มินิเนี่ย คือผมรู้สึกคิดถึง form factor นี้เหลือเกิน ผมคิดถึงไซส์นี้ คิดถึงน้ำหนักนี้มากๆ ทั้งๆที่ 12 มินิเนี่ยผมเพิ่งขายไปไม่ถึงเดือนเอง แต่ผมคิดถึง feeling การใช้งานมือถือเล็ก แบบนี้ที่สามารถถือแล้วใช้งานได้มือเดียวกวาดนิ้วไปมาได้แบบสะดวกสบายเนี่ยมากๆนะครับ แล้วผมใช้แล้วผมรู้สึกดีมากๆ ด้านการพกพาเนี่ยแล้วก็ด้านไซส์การใช้งานมือเดียวเนี่ยมินิคือมือถือที่เรียกว่าดีที่สุดในขนาดหน้าจอประมาณนี้นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นตัวเลือกเดียวที่เป็นเรือธงนะ คือผมใช้แล้วแบบมันง่ายหมดการถือมือเดียวแบบถือของมือนึงแล้วก็แบบถืออีกมือนึงในการแบบ scroll อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าแบบการนั่งรถไฟ แล้วแบบต้องการใช้มือเดียวในการ scroll อะไรพวกเนี้ยมันง่ายดายมากๆ แล้วมันแบบอ๋อนี่คือมือถือสำหรับผมนั่นแหละ แต่ว่าปีนี้ไม่แน่ใจว่าจะอยู่มินิหรือเปล่า หรือว่าจะอยู่ Pro นะครับ เพราะว่าคือจริงๆอ่ะอยากได้ form factor เล็กแบบนี้แหละ ก็ Apple ไม่ทำ iPhone 13 Pro mini บ้างหรอ อยากได้มากๆ หน้าจอนะครับ หน้าจอของ iPhone 13 Series ลายธรรมดาเนี่ยยังไม่ได้เป็นตัว ProMotion เนาะก็คือยังเป็นจอ 60 Hz เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สเปคจอต่างๆเนี่ยพอกับเดิมหมดเลย ที่ผมใช้แล้วสัมผัสครั้งแรกเนี่ย โอเคติ่งที่เล็กลงเนี่ย ตอนเนี้ยรู้สึกแล้วว่ามันเล็กลง น่าจะเป็นเพราะว่าผมชินกับการใช้ 12 มินิ แล้วพอมาใช้ 13 Pro มันไม่ได้รู้สึกต่างกันมาก เพราะว่าตัวเครื่องมันใหญ่กว่ากันเยอะนะครับ scaling ของติ่งอะไรพวกนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ทัน แต่ว่าตัว 13 มินิเนี่ยใช้แล้วรู้สึกติ่งที่มันเล็กลงอ่ะมันเล็กจริง แล้วติ่งของ 13 มินินะครับขนาดก็พอๆกับบน 13 Pro นะจอเนี่ยเรื่องสีสัน color reproduction อะไรพวกนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าทำได้ดีกว่า 12 มินิปีที่แล้วนิดหนึ่งนะ คือเรารู้สึกว่าตัวสีสันอะไรพวกนี้เนี่ยมันดูแบบมันดู high end กว่าตัว 12 มินินะครับ แต่ว่าพวก feeling การ touch อะไรพวกนี้เนี่ยแล้วก็พวกฟีเจอร์จอต่างๆ ยังมีเหมือนเดิมอยู่นะครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่ มีความสว่างที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าความสว่างของ 12 มินิที่ผมเคยใช้อยู่ ผมก็ไม่เคยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ จะออกแดด จะออกกลางแจ้ง แดดไทย แดดญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่เคยมีปัญหาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยได้สนใจสเปคจอเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ 13 มินิเนี่ยก็ใช้งานได้ค่อนข้างโอเค พวก Auto Brightness อะไรพวกนี้ก็ยังปรับได้ปกติหมดเลยนะครับ ลำโพง ตอนได้มินิมาเนี่ย ผมอยากลองลำโพงมากว่าผมอยากรู้ว่ามันแบบเปลี่ยนอะไรบ้างจากรุ่นก่อนหรือเปล่า มีการปรับปรุงอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วผมก็ได้ลองลำโพง iPhone 13 mini แล้วผมก็ค้นพบว่าลำโพงมันถูกอัปเดตจากรุ่นก่อน แต่ว่าไม่รู้ว่าในทางที่ดีหรือเปล่านะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ชอบแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมโอเคกับแบบนี้ผมชอบมากๆ ก็คือลำโพงของ iPhone 13 mini เนี่ยย่าน high มันดีกว่าเดิม ในขณะที่ย่านอื่นเนี่ยมันเท่าๆเดิมนะครับ แล้วก็มัน boost ย่าน high มาสูง ก็คือพวกเสียงฉาบ เสียง hi-hat เสียงแบบความฉึกๆ ชิ่งๆ อะไรพวกนี้เนี่ย เสียงในย่านความถี่สูงนะครับ มันดังนำพวกเสียงย่านความถี่กลางๆ แล้วก็เสียงย่านความถี่อื่นไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบบางคนจะรู้สึกมันแหลมไปบาดหูไปโปร่งไปแห้งไปบ้างอะไรนะครับสำหรับผมเนี่ยผมโอเคกับแนวนี้ แต่ว่าสำหรับคนอื่นเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนเนาะที่ไม่ค่อยโอเคกับเสียงแนวแบบนี้นะครับ ซึ่งผมได้ลองเทียบกับ 13 Pro แล้ว 13 Pro เนี่ยมีน้ำมีนวลเต็มกว่า แต่ว่าเครื่องดนตรีความคมเนี่ย 13 มินิมันคมกว่านะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามิติเสียงมันดีขึ้นด้วย ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าลำโพงอ่ะมันไม่เหมือน 12 มินินะครับ 12 มินิเนี่ยก็จะแบบ plain ๆธรรมดาแค่แบบเบาลง Dynamic Impact สู้ตัว 12 ธรรมดาไม่ได้เนาะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยลำโพงมินิมันเหมือนได้รับการอัปเดตมาเลย แล้วก็กล้องครับ กล้องใน iPhone 13 Series ตัวธรรมดาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 13 ธรรมดา หรือว่า 13 มินิเนี่ยได้ใช้กล้องชุดจาก iPhone 12 Pro Max มาทั้งหมดเลย ก็คือเซ็นเซอร์หลักเป็นเซ็นเซอร์ Shift Stabilization แล้วก็คือเป็นการกันสั่นที่เซ็นเซอร์แทนเลนส์นะครับ ตัวนี้ผมเอาออกไปถ่ายมาวันหนึ่งแล้ว ตัวเซ็นเซอร์หลักเนี่ย ถ้าถ่ายเทียบกับ 13 Pro นะ สิ่งที่ 13 mini จะไม่เหมือน 13 Pro เนี่ย คือการเลือก white balance ครับ 13 mini เนี่ย จะใช้ white balance ที่อุ่นกว่า และติด tint ในฝั่งเขียวกว่าของ 13 Pro ในแทบจะทุกภาพถ่ายที่ถ่ายมาเลย ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะ หลายๆ คนชอบครับ ผมก็ชอบ อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี อันนี้คือเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่ตัวกล้องตัวเซนเซอร์เนี่ยมันรับสภาพแสงเข้ามาแล้วมันแบบมันปรับ auto white balance อะไรพวกนี้เนี่ยมันต่างกัน เรื่อง detail ความคมอะไรพวกนี้เนี่ย ถ้าดูไกลๆตัวมินิมันปั้น texture มาน้อยกว่าตัว Pro นะครับ ก็คือ Apple process ภาพบน iPhone 12 13 mini เนี่ยได้น้อยกว่า iPhone 13 Pro เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วผมชอบ texture 13 mini มากกว่า แต่ถ้าเราซูมเข้าไปดู crop เข้าไปดู details แล้วเนี่ยตัว 13 Pro นะครับ details อะไรพวกเนี้ยจะดีกว่า แต่ว่าต่างกันน้อยมากอะ by margin นะครับ คือแบบคนทั่วๆไปอะแยกไม่ออกหรอกว่าภาพไหนเป็นของใครนะครับ บางคนเนี่ยที่มี expertise ด้านนี้หรือว่าเชี่ยวชาญพอสมควรเนี่ยผมส่งภาพให้ดู 2 ภาพที่ถ่ายกับ 13 mini กับ 13 Pro เนี่ยยังแยกกันไม่ออกเลยว่าภาพไหนเป็นของ 13 mini ภาพไหนของ 13 Pro นะครับ แต่ว่าหลายๆ คนก็ลงความเห็นตรงกันว่า white balance มันต่างกัน tint มันต่างกัน เพราะฉะนั้นกล้องหลักเนี่ย ถ้าไม่ได้นับฟีเจอร์อย่างพวก Pro RAW เนี่ยไม่ได้ต่างกับตัว 13 Pro เท่าไหร่นะครับในที่แสงธรรมดา ส่วนในที่แสงน้อยเนี่ยแน่นอนว่า 13 Pro มันใช้ Speed Shutter น้อยกว่าเวลาเราถ่ายในโหมด เพราะว่าเซนเซอร์มันใหญ่กว่ารับแสงได้ดีกว่า แต่ processing 13 mini ก็ถูกใจผมมากกว่าอยู่ดี แล้วมีอีกสิ่งหนึ่งคือ distortion นะครับของ 13 mini เนี่ยจะมี distortion ที่ชัดเจนกว่าตัว iPhone 13 Pro ที่ได้ลองถ่ายมานะ ส่วนเลนส์ Ultra Wide เนี่ยก็คุณภาพปานกลางถึงค่อนไปทางดีนะครับ ก็ไม่เท่าตัว Pro แต่ว่าก็ไม่ได้ด้อยกว่าเยอะเท่าไหร่ เป็นการ step down ลงมาที่แบบไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายขนาดนั้น เท่าที่ถ่ายมาเนี่ยในที่แสงน้อยก็ค่อนข้างมีปัญหาในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็อยู่ในแถวหน้าของอุตสาหกรรมนะครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดแล้วก็ไม่ได้แย่อะไรนะ มันก็คือกล้อง 12 Pro Max นั่นแหละ แล้วคือพอเราถ่ายเนี่ยเรารู้สึกเลยว่า โอ้โห เราได้กล้องของ 12 Pro Max ใน form factor นี้ในปีนี้แล้ว คือถึงแม้มันจะไม่ใช่กล้องระดับ 13 Pro นะ แต่กล้อง 12 Pro Max นี่มันก็ดีมากๆแล้วนะครับในปีที่แล้ว แล้วก็อยู่ในมินินี่แหละ ถ่ายนี่ก็ไม่ใช่เล่นๆนะ เห็นเครื่องเท่านี้ มันรู้สึกเลยว่าเนี่ยคือ pocketable phone camera จริงๆ นะครับพกออกไป snap แบบ street อะไรพวกนี้เนี่ยง่ายดายมากๆแล้วก็แบบดูไม่ยิ่งใหญ่อลังการอะ่ะ คือมันก็มือถือเครื่องแค่นี้นะครับ วิดีโอสเปคเหมือนเดิม Dolby Vision HDR 10 bit 420 ถ่ายได้ที่ 4K 60 fps นะครับ แล้วก็มี Cinematic Mode เหมือนตัว Pro เนาะ ตัวคุณภาพวิดีโอเนี่ยก็ยังไม่ได้ลองเล่นมากเท่าไหร่ แต่ที่ถ่ายมานะ ก็ดูโอเคนะครับ ดูดีกว่า 12 มินิตัวเดิมแน่นอน แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะใกล้เคียงกับ 13 Pro แค่ไหน เพราะว่า ยังไม่ได้ลองแบบ test หมัดต่อหมัดนะครับ แต่ว่าดูแล้วก็ใกล้เคียงอยู่ในแบบระดับเดียวๆกันนะ ไม่ได้ต่างกันขนาดแบบต่างกันมาก ประมาณนี้แหละสำหรับวิดีโอกล้องหลัก Cinematic Mode มีเหมือนเดิมนะครับ ก็สภาพเหมือนตัวในตัว Pro อ่ะ เป็นเหมือนของเล่นนะครับ ก็นั่นแหละ เข้าใจกันแล้วเนาะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยที่ใช้เมื่อวานหนึ่งเนี่ยมันชัดเจนว่าอึดกว่า 12 มินิมากๆ แล้วก็ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ 12 ของปีที่แล้ว แต่ว่าถ้าเราเล่นเกมหรือว่าเราใช้งานอะไรที่มันหนักๆเนี่ยมันจะแบตหมดเร็วกว่า 12 ธรรมดา แต่ว่าก็ยังไม่เท่า 12 มินิปีที่แล้วนะครับ แบตมันใหญ่ขึ้น แล้วก็ A15 เนี่ยมันจัดการพลังงานตอนที่เป็น idle load เนี่ยได้มีประสิทธิผลมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเราใช้งานที่มันโหลดเนี่ยการที่แบตเตอรี่มันน้อยมากๆ ในพลังของ SoC ขนาดนี้เนี่ยมันก็ยังจะกินแบตเตอรี่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวก็รอใช้สักอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปให้ว่าสรุปแบตเตอรี่แล้วเนี่ยมันดียังไง มันเป็นโทรศัพท์ที่เราพกได้อย่างสบายใจหรือเปล่า สีแดงตัว Product Red นะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูรีวิว iPhone 12 กับ 12 mini ของผมที่ผ่านมาเนี่ย ปีที่แล้วนะครับ ตัวสีแดงใน Product Red เนี่ยมันจะมีความแดงจ้าแล้วก็เกือบจะ shift ไปทางส้มชมพูด้วยซ้ำแต่ปีนี้เนี่ย Apple ทำสีเลือดหมู ทำสีเลือดหมูออกมานะครับ สีไม่เหมือนในเว็บ แล้วก็สีจะเหมือนหน้ากล่องในโทนที่เป็นฝั่งมืด ไม่ได้เหมือน 100%แต่ว่าก็ใกล้เคียงนะครับ แต่สีมันอะสีมันมืดมากๆเลยสำหรับผมผมว่าอยากจะได้สว่างกว่านี้อีกสักนิดนึง แต่ว่าสำหรับหลายๆคนที่ถ่ายรูปส่งไปให้ดูเนี่ยก็บอกว่าสวย หลายๆคนก็บอกว่าสวยดีสำหรับสี iPhone 13 mini Product Red ตัวนี้นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะ ก็นี่แหละทั้งหมดนี่คือพรีวิวนะครับ iPhone 12 mini ของผม ก็เดี๋ยวรอรีวิวเต็มสัก 3-5 วันนะ ดูทรงแล้วน่าจะ 3-5 วัน เพราะว่าใช้งานเหมาะมือแล้วก็สบายมือมากๆนะครับ โดยรวมก็compact เหมือนเดิม พกพาง่ายเหมือนเดิม แล้วก็ enjoy กับการใช้งานได้ง่ายมากๆเหมือนเดิมนะครับผมก็ติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่จะออกมาในอนาคตนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันตอนรีวิว iPhone 13 mini วันนี้ผมแทนจาก RuleOfTAN Channel ลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ